กราบสวัสดีทุกผู้ชมชาว Roblox map King Legacy ไว้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนลงดัน normal เลยด้วยผลแมกมาตื่นนี่ทุกคนดีคือผลแมกมาทุกคนนะตื่นทุก skill นะ ผมก็จะทำการสอนลงเลยทุกคนว่าต้องลงยังไงนะ ก็สำหรับผลแมกมานะครับผมก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อยจะลงดันได้ดีมากเลยทุกคนนะว่ามี damage ติดไฟให้ด้วยทุกคนนะ damage burn เนาะ บอกว่าดีมากเลยทุกคนนะโอเควันนี้มาสอนเองทุกคนโอเคผมสิ่งต้องเตียนนะผมก็จะเป็นเจ้า เคียวเดทุกคนเลยเคียวนี่คือขานไปเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมเคียวทุกคนเคียวบวกหนึ่งทุกคนนะก็ลืมตีบวกด้วยทุกคนนะบอกเลยว่าดีมากถ้าทุกคนตีบวกมานะบอกเลยว่าดีมากทุกคนนะก็ลืมตีบวกด้วยล่ะแล้วก็จะเป็นเจ้าสร้อยสร้อยไหนวะนี่ทุกคนนะสร้อยเรือทุกคนนะนี่เลยทุกคนก็คือจะป้องกัน damage 15% ทุกอย่างทุกคนแล้วก็จะบวก damage ผลปีศาจ10%เนาะ ผลมาเราจะได้แบบแรงๆเรามานั้นทุกคนนะก็ใส่ด้วยทุกคนนะสำหรับเจ้าสร้อยนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าขาดำทุกคนนี่เลยขาดำ V1 ทุกคนผมแนะนำนะ V2 ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ทุกคนผมแนะนำเป็น V1 มากกว่านะเพราะมัน cooldown น่าจะเร็วกว่านะทุกคน ผมรู้สึกอย่างนั้น <laughs> หรือเปล่าประมาณนี้ทุกคนก็มานี่ทุกคนนะเซตนะคอยเบี้ยวเคียวแล้วก็สร้อยเรือขาดำแล้วก็มีผลแมกมาตื่นทุกคนนะตื่นทุก skill นี่เองนะหรือว่า skill C ไม่ตื่นก็ได้ทุกคนว่า skill C มันเป็นการ มันต่อยทุกคนไหมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนนะ skill นี้เนาะผมแนะนำให้ไม่ต้องเอาตื่นมาก็ได้ทุกคนนะโอเคมาลงดันเลยละกันทุกคนนะก็ผมก็จะสอน trick ดันเลยทุกคนนะว่าต้องเล่นยังไงทุกคนที่ผมแม็กมานะ อันนี้คือดันโลกหนึ่งทุกคนนะโลกสองมันวุ่นวายเกินไป <laughs> ผมเลยกลับมาโลกหนึ่งนะ โอเคผมไปเลยผมนะดัน normal ไปเลยเย่โอเคทุกคนลงดัน normal ไปละกันทุกคนนะผมลงคนเดียวทุกคนนะมาไม่รู้ว่าจะลงได้สบายหรือเปล่าทุกคนนะด้วยเซตนี้นะเซตผลมากๆโอเคทุกคนมาเผาทุกคนผมลืมบอกนะเผานี่คือแนะนำเป็นเผ่ามิงทุกคนนะเผ่ามิงนะหรือว่าจะเป็นเผ่าสกายเปียก็ได้ทุกคนนะผมแนะนำเป็นเผ่ามิงมากกว่านะเพราะมัน dash เร็วทุกคนนะยิ่งเป็นเผ่ามิง V2 ยิ่งดีทุกคนนะ โอเคมาทุกคนนะเมื่อเรา warp มาทุกคนทำการกดสตาร์ทฮะโอเคแล้วก็ทำการใช้ skill C ไม่ก็ skill Z ทุกคนนะขาดำ V1 นะพุ่งพุ่งไปฮะคือสองครั้งนะทุกคนนะอึ๊บแล้วก็กด skill แมกมาค้างไว้ทุกคนนะ skill อะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมนำเป็น skill Z ดีกว่าทุกคนนะแล้วก็รอรวบมอนทุกคนนะรอให้มันมาตรงนี้ทุกคนนะตรงมันแบบจุ่มๆกันทุกคนนะตรงใต้ตัวเราแล้วก็ปล่อยไปฮะมีทุกคนมันก็จะโดนทุกตัวเนาะเรียบร้อยทุกคนนะซึ่งถามว่าทำอย่างนี้ทำไมทุกคนนะเพราะว่ามัน ทำให้มันโดน skill ทุกตัวทุกคนนะ ถ้ามันแบบมันโดนทุกตัวมันจะใช้เวลานานทุกคนในการจบเนาะทำให้มันโดนทุกตัวทุกคนในการรวบเนาะโอเควันนี้ทุกคนนะกดมาค้างไว้ฮะ ก็กดอีก skill นึงค้างไว้ทุกคนนะเพื่อให้เราอยู่บนอากาศนานๆเนาะแล้วก็รอมันมาเรื่อยๆทุกคนมารอรวบเรื่อยๆทุกคนนะ แล้วก็วิธีสามทุกคนก็ใช้คาถารั่วใช้ skill E ไม่มาบินขึ้นไปก็ได้ทุกคนนะแล้วก็กดค้างไว้ฮะนี่ทุกคนก็ปล่อยไปฮะคือ แล้วก็กดค้างไว้อีก skill นึงทุกคนนะนี่ไหม skill ยังแบบยังไม่ใช้ก็กดค้างไว้ทุกคนนะแล้วก็ปล่อยไปฮะถ้ามันยังไม่ตายเนาะแล้วสแปมไปเรื่อยทุกคนประมาณนั้นเนาะนี่คือผมเคยสอนไปแล้วสำหรับคลิปผลน้ำแข็งตื่นนะก็สามารถไปดูได้ทุกคนนะ ใครที่อยากเล่นสายน้ำแข็งก็ไปดูได้ทุกคนนี่คือสายแมกมานะสายร้อนแรงคือ แล้วก็ค้างแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ค้างต่อทุกคนนะคือ skill C ผมไม่ได้นำให้ใช้เท่าไหร่ทุกคน skill C ตอนตื่นเนาะตอนตื่นก็ใช้ได้ก็โดดลงมาใช้เนาะชึบ ก็ทำเหมือนเดิมทุกคนนะนี่เห็นไหมมันใกล้ตายทุกคนแป๊บเดียวเองนะผลมันก็จะแรงนะคือนี้ก็เคี้ยวต่อได้ทุกคนถ้าเลือดเราลดเนาะถ้าเราแบบลดก็จะเคี้ยวได้ทุกคนนะเคี้ยวดูดเลือดออกมาเนาะ แบบนี้ทุกคนเป็นไงเวลที่6แล้วทุกคนใช้เวลาแค่1นาที31วิเองนะแล้วก็ใช้เคียวไม่ก็ขาดำพุ่งเข้าไปเหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็ dash บนอากาศทุกคนแบบนี้นะแล้วก็จะตกลงพื้นช้าเนาะแล้วก็กด Q ค้างไว้ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กดที่นะเป็นไงทุกคนแล้วก็รอมาก่อนทุกคนเห็นไหมมันกระเด็นแล้วก็รอมารวบก่อนนะแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่งเป็นไงทุกคนเฮ้ยผมว่าน่าจะดีกว่าผลน้ำแข็งทุกคนผลแมกมาตื่นนี่เนาะเฮ้ย skill C ผมไม่แนะนำเท่าไหร่อย่าใช้นะทุกคนนะ skill ตอนตื่นเนาะ โอเคมันการขึ้นไปเดิมทุกคนแล้วก็กดค้างฮะ ชึบ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็เคียวต่อทุกคน แล้วก็ เป็นไงโคตรตึงแล้วก็อย่าพยายามลงไปข้างล่างทุกคนนะตอนที่แบบว่ามอนมันเยอะเนาะอย่าพยายามลงไปทุกคนนะมอนมันโหดนะ <laughs> อาจยิงคุณตายก็ได้ทุกคนโดยเฉพาะมอนที่ถือปืนเนี่ยบอกเลยว่ายิงแรงมากทุกคนนะคือไปเลยผม skill อุกกาบาตทุกคนเรียบร้อยฮะดูทุกคนถ้าตายโคตรเร็วฮะผลมากน่าจะดีกว่าผลน้ำแข็งคนในการลงดันเนาะหรือเปล่าหรือว่ามันเท่ากัน อันนี้ไม่รู้ทุกคนนะโอเคมาก็ขึ้นไปเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็ skill ปล่อยไปแล้วก็กด skill หนึ่งทุกคนเห็นไหมเราจะค้างบนอากาศแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็กดทีนึงไปทุกคน แล้วก็รอ skill อื่น cooldown เสร็จแล้วก็ปล่อยไปฮะแล้วกด skill ที่ cooldown เสร็จเป็นไงเฮ้ยโคตรโกงแมกมามันค่อยจะ cooldown เร็วนะผมว่า มันอาจจะเร็วกว่าผลน้ำแข็งก็ได้ทุกคนน้ำแข็งตื่นก็ได้นะสับ skill cooldown มันเนาะโอเคเวลที่10แล้วทุกคนดูดิโคตรเร็วเฮ้ยโอเคมา ไปเลยปุ๊บปุ๊บ แล้วผมก็จะมาบอกวิธีรับมือบอสอีกทีหนึ่งทุกคนนะนี่คือยังไม่เจอบอสนี่คือเป็น mini boss เฉยๆนะก็ธรรมดาทุกคนนะปล่อย skill ไปเรื่อยนะเห็นไหมทุกคน mini boss คอสายฟ้า2ตัวไม่ต้องกลัวมันทุกคนนะอึ๊บ แล้วก็ใช้ skill C ได้ทุกคนนะถ้ามันมีแค่บอสเนาะ ต่อไปทุกคนมานั้นเนาะเรียบร้อยก็เป็นไงโคตร easy ทุกคนนะโอเคเราขอแต่ไปต่อ wave 20เลยละกันทุกคนนะแล้วก็ทำงี้ไปเรื่อยทุกคนถึง wave 20นะผมจะบอกอีกทีทุกคนวิธีรับมือนะ wave 20ทุกคนนะบอสนะที่ผลแมกมานะ โอเคผมจับแล้วว่า wave 20ทุกคนนะไปเลยเย้โอเคมา wave 20เลยทุกคนทำการใช้ skill E ทุกคนบินขึ้นฮะนี่แล้วก็ให้บอสใช้ skill ทุกคนนะโอเคแล้วก็ทำการรวบทุกคนนะโอเคนี่คือเป็นบอส3ดาบทุกคนนะเจอบอส3ดาบเนาะแล้วก็สามารถใช้อาคีหลบหลีกหลบได้ทุกคนนะเปิดได้นะคือ แล้วก็สแปมไปเรื่อยทุกคนนะคือนี่แล้วก็ทำการรวบทุกคนนะเป็นไงแล้วก็ให้มาจุดใต้ตัวแล้วก็ปล่อย skill ไปทุกคนนะคือแล้วก็อย่าพยายามลงไปข้างล่างทุกคนนะตอนมอนมาเยอะเนาะ คือ นี่แล้วก็ทำงี้ไปเรื่อยทุกคนแล้วก็ทำการ dash ด้วยนะ dash หลบ skill บอสด้วยทุกคนนะคือปุ๊บก็ยิงแม่ แล้วก็นี่เห็นไหมทุกคนนะบอสมันก็จะแรงมากเลยฮะ คือต้องระวังนะคือนี่โดนผลมากๆหน่อยเป็นไงล่ะบอสแล้วก็ใช้เคียวเลยทุกคนนะคือ เรียบร้อยเป็นไงทุกคนตายแล้วทุกคนโคตรเร็วนะใช้เวลามาแค่10 นาที 38 วิเองนะเฮ้ยเร็วผลน้ำแข็งไหมเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะทุกคนเอามานี้ทุกคนทำการทำเหมือนเดิมทุกคนนะอย่าพยายามไปข้างล่างนะแล้วก็ปล่อย skill ลงมาจากฟ้าเหมือนเดิมอะคือเรากดค้างแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็กด skill นึงยังไม่ใช้ทุกคนแล้วก็รอ skill อื่น cooldown เสร็จทุกคนนะแล้วก็ใช้ต่อนะประมาณนั้นนะแล้วก็สับมาใช้เคียวได้ทุกคนนะสับมาใช้เคียวแล้วก็สับมาใช้แมกมาต่อได้ทุกคนนะใครเซียนนะ <laughs> โอเคมันเราขอแต่ไปตอน wave 25แล้วกันทุกคนนะแต่รูปนะ wave 25ทุกคนแต่ไปเลยเย่โอเคมา wave 25ทุกคนทำการบินขึ้นไปเหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็รอบอสใช้ skill เหมือนเดิมอะโอเคบอสใช้ skill แล้วคนก็ทำการรวบทุกคนนะก็อย่าพยายามลงไปข้างล่างนะคนใช้ skill แล้วก็พุ่งไปทุกคนนะผมไม่นับเป็น skill เคียว skill Z นะพุ่งไปให้มันแบบไม่ warp ลงมาข้างล่างนะคนถ้ามันอยู่สูงกว่ามันจะ warp ลงมาเนาะเมื่อบอสปล่อย skill มาก็ใช้ skill เคียวสวนไปเลยทุกคนนะแบบเนี้ยคือเป็นไงทุกคนเลือดก็จะเด้งมาเป็นไงเด้งโคตรเยอะทุกคน <laughs> นี่ก็เลย3ตัวทุกคนนะก็พยายาม dash หลบแล้วก็ปล่อย skill ไปแบบนี้เนาะคือ ขวาแล้วก็ไปซ้ายแล้วก็ขวาต่อ <laughs> แล้วก็ซ้ายแล้วก็ นี่เป็นไงทุกคนแล้วก็อย่าลืมเปิดฮาคิสังเกตด้วยทุกคนนะแนะนำว่าให้เปิดค้างไว้เลยนะโอเค แล้วก็ปล่อยไปแบบนี้เหมือนเดิมนะปุ๊บปุ๊บสแปมไปเรื่อยทุกคนนะกดรัวไปเลยนะ โอเคฮึบนี่เดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยวเพิ่งสองตัวทุกคนโคตรเร็วฮะคือแล้วก็อย่าประมาทมันทุกคนมันก็อย่าเก่งกันนะคือสองตัวนี้มัน combo กันดีมากทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ซีใช้บ้าง skill C โดนนี่เคียวแล้วก็เคียวทีนึงทุกคนเป็นไงบอสตายทุกคนเหลือแค่บอสตัวเดียวทุกคนบอสกระบองไกโดเนาะเฮ้ยเอาว่ะนี่โคตรตึง มาดีบอสเรียบร้อยฮะเป็นไงโคตรเร็วทุกคนนะใช้เวลามา15 นาทีอีก10 วิทุกคนในการจบ wave ที่5คนเดียวทุกคนเป็นไง <laughs> เป็นไงทุกคนแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกคนนะถึง wave 29นะผมก็จะบอกทีนะ wave 29ก็จะโหดเหมือนกันทุกคนนะโอเคผมตามลมนะ wave 29ทุกคนตามไปก่อนเลยยี่ โอเคทุกคน wave 29คนทำการใช้คาถา skill C ทุกคนพุ่งไปฮะแล้วก็ skill Z ต่อฮะนี่แล้วก็ dash บวกาแล้วเป็นไงทุกคนก็จะฟันเราไม่โดน <laughs> แล้วก็โดนอยู่นะโอเคทำการรวบเหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็ปล่อยไปฮะแมกมาชุบปึ๊บปึ๊บแล้วก็พอบอส skill มาแล้วก็ใช้เคียวสวนไปเหมือนเดิมทุกคนนะแบบเนี้ย พอมัน skill มาใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการรวบก่อนนะแล้วก็ดูดไปตรงที่มอนอยู่จุ่มกันเนาะคือปล่อยไปนะเป็นไงทุกคนเลือดเราก็กลับมาเต็มนะเป็นไงโคตรตึงแล้วก็เปิดที่หลบได้ทุกคนนะว่าผมไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะ wave นี้นะพวกเราจะเจอ wave ที่30ต่อเลยทุกคนมันจะว่ามาหาเลยนะบอส wave 30ต้องระวังนะคือนี่ก็พุ่งขึ้นไปเหมือนเดิมทุกคนนะอย่าพยายามไปอยู่ไกลมันนะบอสมันฟันแรงมาก <laughs> คือ นี่ปึ๊บแล้วก็ซีไปเลยแล้ว นี่เรียบร้อยฮะแล้วก็ wave 30ต่อเลยทุกคนนะเราทำการบินขึ้นทุกคนนะ skill E ฮะแล้วลอยบอสใช้ skill ทุกคนนะโอเคมันใช้ละทุกคน แล้วก็ทำการอยู่บนอากาศไว้ทุกคนอยู่สูงนะพยายามอยู่สูงทุกคน wave นี้เนาะแล้วก็ปล่อยแบบ นี่แล้วก็พอฟันโลก็ใช้ขาดำไม่ก็เคียว skill Z พุ่งออกมาทุกคนนะมานั้นเนาะโอเคแล้วก็ทำการดูแล้วทุกคนนะ ก็ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงมา ก็จะยากอยู่ทุกคนนะ wave นี้เนาะต้องระวังทุกคนนะเป็นไงทุกคน คือ นี่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็สแปมไปเหมือนเดิมทุกคนนะเหมือนที่ผมบอกไว้นะ โอเคเรียบร้อยเป็นไงเหลือแค่2ตัวทุกคนนะโคตรเร็วฮะเฮ้ยเอาอ่ะนี่แล้วก็ลงมาไฟกับมันได้ทุกคนนะหรือว่าจะอยู่บนอากาศคอยปล่อย skill ลงมาก็ได้ทุกคนนะประมาณนั้นนะแต่ก็ต้องระวัง skill ฟันรวมหน่อยทุกคนเห็นไหมมันฟันรัวทุกคนนะต้องใช้ขาดำไม่ก็โซมาก็ได้ทุกคนนะคือ แนะนำว่าเปิดฮาคิสังเกตไว้เลยทุกคนนะ wave นี้เนาะแล้วก็พยายามเก็บไว้ทุกคนนะฮาคิมาเนาะคือ โอเคทุกคนพยายามเลี้ยงฮาคิไว้ทุกคนคราวนี้นะพยายามเลี้ยงฮาคิสังเกตไว้ทุกคนนะหรือสักหนึ่งอันเนาะป้องกันมันแบบปล่อยขึ้นดาบมาทุกคนนะแล้วก็ฟันเราก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ ฮาคิเราหายก็ไม่เป็นไรคุณก็จะ cooldown ใหม่เนาะแล้วก็พอฮาคิอันแรกมาก็กดใช้เลยทุกคนนะฮาคิสังเกตเนาะเพื่อหลบ skill ขึ้นดาบมันนะบอสทุกคนนะโอเคเราขอแต่เป็นตัวใกล้ตายละกันทุกคนนะแต่รูปนั้นตอนบอสที่ใกล้ตายทุกคนแต่ไปเลยเย่โอเควันนี้บอสใกล้ตายแล้วทุกคนนะไม่ทุกคนนะเผื่อคีหลบขึ้นดาบมานะโอเคทุกคนทำการปิดฉากกันด้วยผมไม่ว่าไปเลย ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะใช้ประมาณ22ทีอีก17วิทุกคนในการจบวิ30แล้วก็ไม่ตายเลยทุกคนสักชีวิตนะเรียบร้อยด้วยไม่ไงโคตรตึงทุกคนนะไม่ต้องงอเพื่อนนะลงคนเดียวแบบชิวๆเลยนะเรียบร้อยทุกคนนะผ่านแล้วฮะโอเคผมก็เป็นไงบ้างนะคุณสำหรับการสอนลงดัน normal คนเดียวด้วยผลแมกมาตื่นเดทุกคนนะเซตผลแมกมานะ ก็คล้ายผลน้ำแข็งเลยทุกคนคล้ายเซตผลน้ำแข็งแล้วผมเคยสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ทุกคนนะก็ดูแล้วก็ถือว่าดีเลยทุกคนนะผลแมกมานะก็แนะนำเลยทุกคนในการลงดันนะหรือว่าดีมากๆเลยทุกคนประมาณนี้นะก็แนะนำเลยทุกคนนะใครอยากลงคนเดียวทุกคนแบบไม่ต้องการมีเพื่อนในการลงนะลงคนเดียวแบบชิวๆเลยนะหรือว่าดีมากทุกคนนะเซตนี้นะประมาณนี้ทุกคนนะโอเคผมคลิปนี้พอละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บายครับ บาย